น้ำตาล
เฮ้ย เอะโวยวายอะไรวะ
ก็อยากได้น้ำตาลไง
ได้น้ำตาลก็บอกกังลีลีก็ได้ไม่ต้องมาไปแถวไปหมู่อย่างนี้หรอกเว้ยมันไม่ใช่มาประชุมกันอย่างนี้ไม่ถูกต้อง จะเอาอะไร
น้ำตาล
ได้ แต่ว่าได้คงละถุงแล้วเว้ยเอาไปมากกว่านั้นไม่ได้
ทำไมน้อยจังเรา
ก็มีขายแค่นี้
โอ้โหโหดร้ายเกินไปแล้วมั้ง
จะเอาเปล่า
เอาดิ
เอาก็ไปเลยคนละถุง
โหทำไมพ่อค้าหน้าจืดจังอะ
โอ้โหผู้ไม่คิดหน้าจืดมึงจะเอาหน้าแบบไหนเนี่ยล่ะหวังที่สุดแล้ว
ไม่เอาจะเอาหวานๆน่ะแม่ค้าหน้าหวานๆไม่มีหรอ
จัดให้ เฮ้ย
หวานอย่างนี้พอไหมจ๊ะ
โอ้โหหน้าตาอย่างเจ๊เนี่ยนะอย่างเงี้ยเขาเรียกหวานอมขมกลืนรู้เปล่า
มันยังไม่รู้ไงเฮีย รู้จักสุภาษิตไทยไหม
อะไร
เขาบอกหวานเป็นลมขมเป็นยาใช่ไหมเฮีย
จ้า อะไร
โอ้ยอย่างนี้ไม่เอาหรอก
เอาหวานมาเนี่ยหวานมานี่
จะเอาหวานแบบไหน
หวานพอป่ะจ๊ะ
นี่เป็นไงหวานพอไหม
หวานพอ
เห็นเว้ยหนูมังร้องอ่ะ เป็นไงเว้ยทำอะไรก็ได้เว้ยลูกสาวอ้วมีปัญหาเหรอ
ใครไม่กล้ามีแล้ว
โอเค ตกลงได้คงละถุงนะเว้ย
ขอสองถุงไม่ได้
ไม่ได้ เอาไปหนึ่งถุงอ่ะสองถุงเอาไปคนละถุงเอาไปเลยคนละถุง
อะไรเนี่ยแค่ถุง
ไปไล่แล้วก็ไปเลย
สองวันก็หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเรื่องของเรื่องไม่ต้องเกี่ยว
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel RightComedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ